ท่านผู้ชมครับในขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ครับจังหวัดปราจีนบุรี
ครับ
นะครับพี่น้องประชาชนที่นี่บอกโอ้ยิ้มหน้าบานเลยและสิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นแล้วที่นี่เรื่องจริงซะด้วยแนะนำชื่อแล้วก็ทางด้านของที่อยู่ของเกษตรกรท่านนี้กันก่อนเลย
อ่าผมสิทธิชัยฮะ
นามสกุลฮะ
สถิตมาลัยวงศ์ครับ
ครับตรงนี้คือบ้านอะไรฮะ
อ่าอันนี้เป็นเขตตำบลตำบลท่าตูม
ตำบล
อ่า
อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีนะครับวันนี้นะครับเกษตรกรแล้วก็พร้อมด้วยขวัญใจของเราครับ
ฮะ
ครับสวัสดีครับคุณชัยครับผมมาแล้ว
วันนี้ไอ้สิ่งที่เราจะบอกว่ามันสำปะหลังทั่วประเทศเขามีปลูกกันหมดใช่ไหมคุณชัย
ใช่ครับ
ไอ้ที่แปลกวันนี้คืออะไร
ตามที่ที่อื่นนะครับเขาปลูกแบบดินดีๆดินเขาเรียกว่าดินพัฒนาขึ้นแล้วนะครับตามภูเขาอะไรเงี้ยครับดีมากเลย
อืม
นะครับแต่ผมเพิ่งมาเห็นแปลงนี้แปลงแรกเลย
อะไรอ่ะ
นะครับคือปลูกบนถนน
บนถนนเหรอ
เพราะว่าดูดินดิครับ
อะไรฮะ
ดินนะครับมันเป็นดินลูกรังครับ
นี่มันลูกรังชัดๆท่านผู้ชมที่เคารพครับมันไม่แปลกแล้วฮะ
แข็งมากเลย
ถ้าหากว่าท่านไปเห็นมันสำปะหลังปลูกอยู่ในดินปกติทั่วๆไป
ครับ
แต่ดินดีไม่ดีแล้วแต่แต่ผมเพิ่งเคยเห็นมาทั้งชีวิตเนี่ย ปุ๊บปลูกต้นมันสำปะหลังบนดินลูกรัง
ครับแล้วก็งามซะด้วย
แล้วงามซะด้วย
เนี่ยลองดูยอดเนี่ยขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยเนี่ยยอดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ นะ เนี่ยเนี่ยต้องถามคุณพี่ครับเนื้อที่ตรงนี้ที่ปลูกมันสำปะหลังนี่มีกี่ไร่
สิบสี่
สิบสี่ไร่
ครับ
เหรอ แล้วก็ดินตรงนี้เนี่ยเห็นว่าไม่ใช่ดินธรรมดาเป็นดินถมอ่ะ
ให้ดินถม
ดินถมดินลูกรังตัวด้วย
เหรอ
ให้ดินลูกรังฮะ
นะพี่เนาะ
เอาลูกรังมาถม
ให้ลูกรังมาถม
เหรอฮะแล้วคิดยังไงมาปลูกมันสำปะหลังนะคุณพี่
ฮะ ก็เห็นมันราคาดีก็เลยไถปลูกมัน
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ทีนี้ถามคุณพี่หน่อยคิดจะปลูกมันเนี่ยได้ดูไหมว่าดินตัวเองเป็นดินอะไร
ก็ลองปลูกดู
ลองปลูก
คิดคิดอยู่แต่คิดอยู่
อื
ลองปลูกดู
นะ
ม
ทีนี้ถามคุณพี่ว่าที่ฉีดพ่นเนี่ยใช้นุชฟลายใช่ไหม
ใช่ครับ
สูตรไหนฮะ
สูตรหนึ่ง
เนี่ยใช่ไหมครับ
ไหนไหนใช้ขวดนี้ไหมอ่าให้คุณพี่ถือไปเลย
ใช่ใช่
สูตรหนึ่ง
จำกระป๋องได้จำกระปุกได้เลย
สูตรหนึ่ง
มั่นใจไหมว่ามันจะช่วยทำให้ต้นไม้เนี่ยมันงามบนดินลูกรังของพี่ได้
ตอนแรก
ก็แรกๆยังไม่มั่นใจก็บอกทดลองดูก่อนถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนอันอื่น
อะไร ถามจริงๆนะวันนี้ให้เปลี่ยนเปลี่ยนไหม
เออยังไม่เปลี่ยนนะ ก็ทดลองใช้ปีนี้ดูก่อนก็จะใช้สูตรหนึ่งก่อน
อ่า
แล้วก็จะไปใช้สูตรสองระเบิดหัว
ตอนแทงหัวเลยนะ
น่ะ
อ่าแล้วก็ตอนดูผลผลิตตอนเก็บเกี่ยว
อ่า อ่า
อ่าถ้าเกิดได้ผลดีจะได้แนะนำต่อไป
นั่นถูกต้อง
นะแล้วณวันนี้ณวันเนี้ยถามจริงๆเลย
นั่น ถูกต้องเลย
พี่คิดว่าผลได้ผลดีไหม
ก็น่าจะดีเพราะว่าเห็นต้นมันงามดี
น่าแล้ว
ฮะ
แล้วแปลงข้างๆอะครับพี่แปลงข้างๆที่เขาไม่ได้ใช้อะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่มันก็มันก็จะโตช้ากว่านี้หน่อย
แล้วดินเขาปกติไหม
ดินปกติฮะ
ไม่ใช่ดินลูกรังนะโอ้
ไม่ใช่ดินลูกรัง
แต่ให้พี่น้องฮะอีกหน่อยนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยจะต้องปลูกต้นมันข้างถนนหมดแล้วดินลูกรังปลูกได้หมดอะมันมันขึ้นงามถามความประทับใจของคุณพี่ต้นมันสำปะหลังของพี่เป็นไง
ก็งามฮะสวยดี
ยัง ไหนลองบอกซิว่ามันเป็นยังไง
โอ้โห
ก็แตกใบอ่อนแตกอะไรฮะ
เนี่ยครับเนี่ยพี่
ไหนไหนพี่ลอง
ฮะ
ลองชี้นี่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 โอ้
ชี้ดูสิ
แตกใบอ่อนแตกอะไรขึ้นมาเรื่อยฮะ
โหดูฮะ แตกใบอ่อนครับ
โอ้เลยฮะ
มันจะแตก
ต้นอวบด้วยครับพี่
ฮะ มันจะแตกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อย
นี่ นี่ครับพี่พี่สังเกต
อืม
ๆฮะ
นะตอนแรกๆนะครับเนี่ยเนี่ยตอนตอนแรกมัน
นี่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 
เล็กๆใช่ไหมเนี่ยเล็กแต่เราใช้นุชฟอร์ไลฟ์ไปแล้วเนี่ยต้นอวบ
ฮะ
เห็นไหมฮะ
นั่น
ฮะ
ต้นอวบใบใหญ่ยอดแตกตลอดเลย
ต้นมันอวบ มันสมบูรณ์
มันจะแตกมันจะแตกตลอด
นี่นี่คือความสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ฮะ
ถ้ายอดถ้ายอดมันดีดิหัวมันมันก็ต้องดีด้วย
ฮะ
ถูกไหม
ฮะ
อืมอันนี้คือความประทับใจเลยแล้วไม่มีต้นไหนที่มันไม่งามเลยนะเนี่ยดูแล้วเนี่ย
ส่วนมากจะงามทั้งแปลง
ส่วนใหญ่เลย
ลูก ลูกลังทั้งแปลงไหมเนี่ย
ลูกรังทั้งแปลง
ตายพอคุณพอทูลหัวนี่เพิ่งเคยเห็นจริงๆเนี่ย
โอ้โห
มันไม่ได้มีความคิดว่ามันจะงามได้ว่างั้นเถอะ
มันมันขึ้นบนก้อนหินนะเนี่ยลองดูที่เนี่ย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 
ฮะ ฮะ นั่นก้อนหินนะใช่
เหรอ
เนี่ยก้อนหินเนี่ย
ตาย นี่ถ้าหากว่านุชฟอร์ไลฟ์นี่ช่วยได้ขนาดนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันโตนี่ไม่เลือกกาลเทศะเลยนะเนี่ยเนาะ มันไม่เลือกจริงๆเนี่ยมันโตไม่เลือกจริงๆเนี่ย
ฮะ
โอ้โห
โอ้ยพระคุณนะ นี่เกษตรกรที่มีดินดีๆต้องบอกเลยนะครับถ้าท่านไม่ใช่นุชฟอร์ไลฟ์นี่ท่านเสียใจตายเลยนะคุณพี่นะ
ครับ
คุณพี่ครับฉีดพ่นกี่ครั้งแล้ว
อันนี้สองครั้ง
อ
สองครั้ง
ฮะ
ส่วนผสมล่ะ
ืม
ก็ห้าซีซีน้ำยี่สิบลิตร
มันน้อยไหม
โอ้โห
ฮะก็พอดีฮะ
มันน้อยไม่ถามนี่มันน้อยไหม
ประหยัด
ประหยัดนะประหยัด
ประหยัดดี
นิดเดียวเอง
ฮะ
นิดเดียวเอง
เนาะ
นิดเดียวฮะ
นี่ความประหยัดก็เกิดนะแล้วดินไม่ดีขนาดนี้ยังขึ้นได้โตขนาดนี้
อืม
ครับ
โอ้
งามกว่าดินปกติอีก
ฮะ
งามกว่าดินปกติก็ทั่วไปอีกเนี่ย
อ่า
นะพูดแทบจะพูดไม่ออกเลยเนี่ยโอ้จริงๆ
ที่ที่ว่าแปลงข้างๆที่เขาว่าใช้ยี่ห้อดังๆอ่ะ
อืม
อยู่ตรงไหนครับพี่
เขาอยู่ข้างหลังเขาใช้อะไรนะ
อยู่ข้างหลังใช่ไหม
อ่า
แต่เขาก็งามนะ
อ่า
อ่า
แต่ว่าเราก็ไม่รู้เขามีข้างๆไปดูกันแต่ข้างหลัง
แล้วเขาดินแบบนี้ป่ะล่ะ
แต่ดินก็ดี
ดินแบบนี้เหมือนกันแต่ไม่งามเหมือนอย่างนี้
เออ
อยู่ข้างหลัง
ดินลูกลังแต่ของนุชฟอร์ไลฟ์
เออ
คือลูกรังของผมเนี่ย
งามกว่า
ครับ
ไหลไปอยู่ในที่เขา
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเขาก็ขึ้นเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าขึ้นจะไม่เหมือนกันนี้
อ๋อ อืมอืมอืม
อ๋อ
นี่ท่านผู้ชมครับนี่ความประทับใจของเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังเดี๋ยวแทงหัวระเบิดหัวเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องมาดูฮะ
ครับ
อ่า
นะเพราะฉะนั้นผู้นำตัวแทนของเราอยู่ที่นี่
ใช่ครับ
นะครับคุณพี่ดูทีวีหรือไง
ยูดักทีวีครับ
เหรอแล้วโทรศัพท์ไปคุยกับเขา
ครับ
คุยกับใครฮะ
เนี่ยคุณโบคิน
มันมหัศจรรย์ครับว่าสามารถที่ว่าปลูกตรงนี้ได้ครับ
เออนะครับคุณพี่เขาปรึกษาแล้วก็สั่งซื้อไปที่ของคุณพี่นะ
ครับผม
ครับ
ก็พอดีโทรมาจากรายการพี่สิทธิชัยนะครับ
อืม
ก็โทรเข้ามาสอบถามว่านุชฟอร์ไลฟ์สูตรหนึ่งใช้ช่วงไหนนะครับ แล้วก็สูตรสองใช้ช่วงไหนก็โทรมาปรึกษากันครับ
อ่า
ก็ได้พี่ได้ลองเอามาฉีดตั้งแต่แรก ๆเลยใช่ไหมครับ
อ่า
อืม
ก็ผลปรากฏว่าเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม
โอ้โห
ครับ พี่บอกเกษตรกรทั่วไทยหน่อยเกี่ยวกับเรื่องนุชฟลายเนี่ยเชิญฮะ
ก็ก็ดูแล้วมันก็เห็นผลดีฮะพอเช้าเช้านี่มันจะเห็นใบอ่อนแตกเป็นแดงทั้งผืนเลย
โอ้โห
ฮะ
ชื่นใจ
ครับก็ดูแล้วก็เออสบายใจว่าเออมันไม่ตายแล้วนะรอดแล้ว
เออ โดยส่วนตัวของพี่ประทับใจไหม
ก็ก็โอเคฮะ
นะฮะ
ครับผมนุชฟอร์ไลฟ์มีแต่ของดีๆครับผม
นุชฟลายมีแต่ของดีๆ
ครับ
ครับท่านผู้ชมแล้วครับเปิดใจให้กับนุชฟลายแล้วหรือยังครับไอ้เกษตรกรยกนิ้วหัวแม่มือให้เลยว่านี่ของดีจริงๆฮะทั้งนุชฟลายสูตรหนึ่งและสูตรสองของบริษัทนุชฟลาย